พิธา เคลื่อนไหวแล้ว หลังต่ายชุติมา โพสต์สตอรี่แอปเปิลคนโยงแอฟทักษอร ก่อนหน้านั้นทางด้านนักแสดงสาวต่ายชุติมา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพแอปเปิลที่อยู่หน้ากระจก จนคนโยงไปหานางเอกดังอย่างแอฟทักษอร และต่อมาข่าวบันเทิงช่องแปดก็ได้ออกมายืนยันว่าสตอรี่ดังกล่าวไม่ได้หมายถึงคุณแอฟทักษอรอย่างแน่นอน คุณต่ายไม่น่าจะพาดพิงถึงคุณแอฟ แต่โพสต์แล้วกลัวจะไปกระทบคนอื่นเลยลบไป แต่ชาวเน็ตไปโยงว่าแซะคุณแอฟกันไปเอง เพราะแม่ต่ายไม่น่าจะมีอะไรกระทบกระทั่งกับคุณแอฟ เขายังคุยกันดีเรื่องลูก และต่อมาต่ายชุติมาได้ออกมาตอบถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า รูปที่มีแคปชั่นต่ายไม่ได้โพสต์นะคะ รูปที่ข่าวนำมาลงคือรูปที่มีคนแคปรูปของต่ายไป และไปใส่แคปชั่นอีกที ส่วนรูปแอปเปิลที่ต่ายนำมารีโพสต์ได้สื่อถึงสัจธรรมว่า รูป ข้อความบนโลกออนไลน์ นั้นต่างกับชีวิตจริง รบกวนตรวจสอบข่าวให้ถูกต้องก่อนลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จากนั้นเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวของคุณพิธา คุณพิธาได้โพสต์สตอรี่กับลูกสาวน้องพี่พิมพ์ พร้อมโทนสีขาวดำ และใส่เพลง Save Room หลังมีการโยงดราม่าต่ายชุติมา และแอฟทักษอร ซึ่งอาจหมายความว่าคุณพิธาไม่ได้สนใจดราม่าใดๆทั้งนั้นจ้า สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ
Such precious time in this life. Well, everybody knows that it is better together. My heart is full with the loving we show. When I'm with you, I swear I could live forever. Today was a good day. Feeling like how it is supposed to be. Living life, hanging on a sunny ray. With you by my side, everybody knows we are better together. Life is simple in spite of everything. 'Cause with our